สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีตุลเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดผลอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลบ้างนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนตัวของคุณ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย ตอนนี้เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนมรณะ ก็ช่วงนี้อาจจะมีจุดเปลี่ยน หรือการเดินทาง หรืออาจจะอยู่ไกลที่ไกลถิ่น หรืออาจจะเดินทางบ่อยขึ้นในช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ หรือมีเกณฑ์จะได้ตัวของคุณอาจจะได้โชคลาภหรือ การเดินทางอาจจะได้ในเรื่องของการได้เงินได้ทองได้ทรัพย์แบบนั้นก็ได้ เพราะดาวพระศุกร์เป็นในเรื่องของการได้ทรัพย์ การมีเสน่ห์ การมีความสุขกับการเดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่ว่าจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลอีกบ้างนะคะ แล้วก็ดาวพระศุกร์จะย้ายในวันที่ 2 กรกฎาคมถึงวันที่ 27 กรกฎาคมค่ะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่างทุกครั้งที่บอกอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างไร Judgment ขึ้นมา คำพิพากษา หรือการถูกปลดปล่อย แล้วก็ The World มีเกณฑ์จะได้เดินทาง มีเกณฑ์จะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ สังคมวงกว้าง หรือการเดินทางไกลไปต่างประเทศ หรืออาจจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ก้าวเข้าสู่ความสุข The World ก็หมายถึงความสุข การได้รับโอกาสใหม่ๆ แล้วก็ Nine of Cups 9ถ้วยความสำเร็จ การเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ความสำเร็จในเรื่องของการเงิน การได้ รับความสุขจากหลากหลายด้าน หรือการถูกยอมรับจากคนรอบตัวรอบข้าง หรือวงสังคม ดูคุณจะมีความสุขมากขึ้นด้วยในช่วงเวลานี้นะคะ Eight of Swords คุณจะได้หลุดออกจากความกังวลใจ แล้วก็ Nine of Swords 8 ดาบ 9 ดาบ The Lover แล้วก็ Ten of Pentacles 10 เหรียญ ราชินีถือดาบ The Fool ไพ่ของคำว่า หลุดพ้นขึ้นมาถึง2ใบ แล้วก็ Empress ว้าว ไพ่ดีมาก เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมหรือเวรกรรมหรือ ความเหนื่อย เพราะว่าคำพิพากษาขึ้นมาก็คือ หลุดแล้ว อะไรที่มันแย่ๆ เพราะคุณเจอมาหมดแล้ว เจอมาทั้ง9ดาบ 8ดาบ ความกดดัน ความทุกข์ ความ วิตกกังวล ความหวาดระแวง ความสิ้นหวัง ความผิดหวัง ความ toxic ต่างๆ เจอมาหมดแล้ว ความทุกข์แบบทุกข์ทุกข์มากๆอะค่ะ เหมือนหาทางออกไม่เจอกับชีวิตที่ผ่านมา เจอแต่ความกดดัน ความปวดหัว เรื่องวิตกกังวล เรื่องเครียดๆ ความกดดันต่างๆ หรือบางท่านแบบตกงานก็ได้ที่เกิดขึ้นเนาะ พอไพ่ขึ้นมาถึงในเรื่องของการแบบ สุดๆกับหลายๆด้านที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้ การเป็นหนี้เป็นสิน การ ถูกบูลลี่หรืออะไรต่างๆ แต่คุณก็จะกลับมาฟื้นตัวได้ จะมีทุกอย่างที่เคยสูญเสีย คุณจะกลับมีความมั่นใจในตัวเอง ชีวิตจะก้าวเข้าสู่ความสุข การมีเงินมีทอง การหลุดพ้นจากวิบากกรรม สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือจักรวาลได้พรากสิ่งที่คุณรักที่สุด หรืออะไรที่มันเคยมีที่สุดอ่ะ มันถูกพรากไป แต่ณจังหวะนี้คุณจะได้มันกลับคืนมา คุณจะได้กลับมายืนหยัดได้ สร้างตัวเองขึ้นมาจากศูนย์ได้ หรือไม่ก็บางท่านติดลบเนาะ ก็เป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลง ชีวิตจะดีขึ้น จะหลุดพ้นจากออกจากเวรกรรม หรือออกจากวิบากกรรมบางอย่างที่คุณแบบอาจจะทำเวรทำกรรมมาเยอะเหมือนกันเนาะ ที่คุณเคยเจอ ตอนนี้เหมือนอะไรอะไรมันเหมือนจะดีขึ้น คุณได้ยกภูเขาออกจากอก ความทุกข์ระทมต่างๆ มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ The Fool บริบทใหม่ โลกใบใหม่ ชีวิตใหม่ คุณจะเป็นที่รักกับคนรอบข้าง ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้น การหาเงินหาทองของคุณมันจะมีได้หลากหลายทางมากขึ้น หรือหยิบจับอะไรในช่วงนี้ดูจะได้ในเรื่องของความสำเร็จ ได้เงินได้ทอง ได้โอกาสหลายๆอย่างที่จะเข้ามา การเงินการทองดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะตัดสินใจหรือวางแผน ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ได้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้ เพราะดาวพระศุกร์ให้ในเรื่องของเสน่ห์ หรืออาจจะมีความรักเข้ามา ดูคุณจะเนื้อหอมมากๆด้วยในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกในเรื่องของการงาน The Star คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะเยียวยาจิตใจหรือเยียวยาตัวเองจากความผิดหวัง ในสิ่งที่เคยผ่านมา แล้วตัวคุณในช่วงนี้ก็โดดเด่นเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเจรจาการเข้าสังคม คุณจะเป็นที่รู้จัก คุณจะโดดเด่นโด่งดังค่ะ The Star ก็คือการมีชื่อเสียงการโด่งดัง หรือไม่ก็คาดหวังสิ่งใดก็ดูจะประสบความสำเร็จได้จากตัวของคุณเอง Queen of Cup การได้ดั่งใจ การถูกอุปถัมภ์ การถูกปกป้อง แล้วก็อัศวินถือเหรียญ เป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทาง แล้วก็ ชีวิตดูมีอิสระมากขึ้น อยากได้ทำอะไรก็ได้ทำ แล้วก็เป็นช่วงที่ การค้าการขาย การเจรจาการเดินทางจะนำมาซึ่งโอกาส แล้วก็การได้เงิน King of Wands ราชาถือไม้เท้า เป็นช่วงของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ งานจะเยอะขึ้น งานจะหนัก งานจะเหนื่อย งานจะมากขึ้น แต่คุณจะทำได้ แล้วก็ งานจะนำชื่อเสียงเงินทองมาให้กับคุณ ช่วงนี้ คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ชีพจรลงเท้า แต่คุณจะ มีความ โดดเด่นเรื่องของงาน ก็คือ คุณจะเป็นที่รู้จักในวงสังคมอะค่ะ ช่วงนี้คุณจะได้เดินทางบ่อย พบปะคนหมู่มาก คุณจะได้รับการ support แล้วก็ โอกาสของชื่อเสียงการงานของคุณจะดีมากๆ แล้วก็งานจะเยอะขึ้น งานจะเหนื่อยขึ้น แต่ งานก็จะนำความก้าวหน้ามาให้กับตัวของคุณ เพราะว่า The Lover ขึ้นมาเนาะ คุณจะเป็นที่รักกับคนหมู่มาก ก็คือเป็นที่ยอมรับอะค่ะ แล้วก็ถูก support ในด้านของ สิ่งต่างๆ อาจจะดิวอะไรไว้ ดิวงาน ประมูลงานอะไรดูจะได้รับการตอบรับที่ดี ดิวอะไรไว้ในเรื่องของการงานก็จะได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนกันนะคะ ดูจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ เหมือนได้หลุดออกมาจากความทุกข์ต่างๆที่คุณเคยได้รับเนาะ เมื่อก่อนก็เคยเจอแต่ความกดดัน เจอแต่เจ้านาย ที่เหมือนหยุมหัวตลอดเวลาหรือคอยเพ่งเล็งอะไรแบบนั้น แต่ตอนนี้เหมือนคุณหลุดพ้นแล้วก็เหมือนกับอะไรที่มันหนักๆมันก็ จะปลดปล่อย มันถูกปลดปล่อยเนาะ บางท่านก็เนาะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ต่างประเทศเฮงปังมากๆเลย ได้รับการตอบรับที่ดี ได้ร่วมหุ้นลงทุน ได้คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเข้ามา ก็บางท่านอาจจะตกงานแล้วได้งานในช่วงนี้ด้วย ก็ได้รับการ support อาจจะได้เจ้านายที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินเป็นอย่างไร การเงินจากที่ผ่านมาคุณหาเงินได้มากนะคะ แต่ว่าก็รายจ่ายเยอะมากเหมือนกัน บางท่านก็จ่ายในเรื่องของสุขภาพของตัวเอง แล้วก็จ่ายกับครอบครัวบุตรบริวารหรือภาระหนี้สินเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านแบบนั้น ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้อะไรใหม่ๆ การทำรายได้ในช่องทางใหม่ๆ คุณดูจะได้ทำอะไรมากกว่า1อย่างอย่างแน่นอน เพราะว่า9ถ้วยขึ้นมา เป็นช่วงที่คุณจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง แล้วก็จะหาเงินได้ง่ายมากกว่าเดิม หรือ บางท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ก็โดดเด่นกันได้เงินจากตรงนั้น หรือบางท่านก็ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการจ่ายหน่อยเนาะ เพราะคุณก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการจ่ายสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้คุณแบบ ไม่ได้วางแผนในเรื่องของการเงินเนาะ ก็ต้องระวังรายจ่ายที่คาดไม่ถึง แต่คุณจะกลับมาวางแผนได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินดูจะ ต้องระมัดระวังกับการใช้การจ่าย บางท่านก็จ่ายเงินกับ ผู้ใหญ่ในบ้านเนาะ ก็ มันก็จะมีในด้านของการได้เงินจากสื่อโซเชียล บางท่านก็ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามา ก็ยังตึงมืออยู่นะ ก็ยังมีความตึงอยู่ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการจ่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณก่อนหน้านี้นี่แย่มากๆ เป็นโรคแพนิคก็ได้ หรือเป็น ความเครียดสะสมนอนไม่หลับอะไรแบบนั้นเนาะ ก็ มันเหมือนกับว่าเจอความกดดันหรือ งานหนักงานเหนื่อยมากๆ แล้วก็ปัญหารุมเร้าในด้านของจิตใจ ในด้านของอารมณ์ความรู้สึกที่มันแย่ๆเนาะ ก็จะดีขึ้นนะคะ อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น คุณจะหาแนวทางการรักษาได้ ได้รับหมอดียาดีในช่วงนี้ก็จะนอนหลับได้มากขึ้น แล้วก็ จะวางแผนกับชีวิตได้หรือคุณจะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตได้ การวางแผนชีวิตได้อะไรแบบนั้น เหมือนการรีเซ็ต เริ่มต้นใหม่ การดูแลรักษาตัวเอง คุณดูจะกระตือรือร้นกับการแบบ บางท่านก็อาจจะได้ออกกำลังกายบ้าง การเข้าฟิตเนส หรือบางท่านก็ พยายามฝืนใจเนาะ จากคนที่ไม่เคยออกกำลังกาย ไม่เคยดูแลตัวเอง จะกลับมาดูแลตัวเองแบบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบเลย เพราะอาจจะเจอ ภาวะอะไรบางอย่างที่มันทำให้ตัวคุณต้องหันกลับมาดูแลตัวเองเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักคนโสดเป็นอย่างไร ไพ่ถ้วยขึ้นมาในเรื่องของ9ถ้วยกับ The Lover เนาะ ก็อนาคตความรักดีขึ้นค่ะ คุณจะเนื้อหอม ก็คือตั้งแต่ช่วงนี้แหละ คุณจะเนื้อหอม เพราะก่อนหน้านี้คุณเจอแต่ความทุกข์ในเรื่องของความรัก หรือความทุกข์ในด้านต่างๆที่มันรุมเร้าเข้ามา ทำให้คุณไม่ได้คิดถึงในเรื่องของความรัก หรือถ้าเคยเจอความรักก็มันเป็นความรัก toxic ความรักแย่ๆ ความรักที่ ไม่สามารถที่จะหวังผลอะไรได้เจอแต่ความผิดหวัง แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณจะกลับมาฟื้นตัวได้คุณมีอิสระที่จะเลือกที่จะ เหมือนกับคุณเปลี่ยนไปทัศนคติในเรื่องของความรักของคุณก็เปลี่ยนไป คุณดูไม่ได้รีบร้อนอะไรกับเรื่องของความรักคุณดูชิลๆรักตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนั้นแล้วก็รักความสนุกกับการเดินทางกับการเที่ยวกับการสังสรรค์กับการเข้าหา เพื่อนฝูงดูมีความสุขมากกว่าเนาะเหมือนคุณปลดปล่อยกับอดีตที่ผ่านมาคุณได้ รู้ซึ้งถึงในเรื่องของความรักที่มัน toxic มากๆตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคุณเป็นฝ่ายเลือกแต่จะมีคนเข้าหาคุณเยอะเพราะคุณมีเสน่ห์ในช่วงนี้ดาวพระศุกร์ให้ในเรื่องของเสน่ห์ตัวของคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วก็ดูมีออร่าจะมีคนเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าหรือเป็นวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำหรือเป็นคนที่ดู คำพูดคำจาหรือดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุของตัวเองก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติก็ได้อาจจะรอคุณมานานแล้วก็ได้หรืออาจจะโสดมานานแล้วก็ได้เหมือนคุณอะไรประมาณนี้ ก็มีเกณฑ์จะได้คุยนะจะได้คุยก็ได้ พูดถึง การขยับขยายหรือการ มันมีความรู้สึกดีๆอ่ะเหมือนคุณจะได้คุยกันจะได้สานสัมพันธ์ต่อ บางท่านอาจจะเป็นความรักจากต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ หรือเป็นความรักที่เท่าเทียมในด้านของศีลเสมอกันก็ได้ มันเป็นในเรื่องของความรักเก่าๆก็ได้นะคะ มันมีทั้งเก่ามากเก่าน้อยเก่ามากก็อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้ถ้าเก่าน้อยก็อาจจะเป็นคนที่เคย คบกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้อาจจะไม่ใช่คนที่ toxic มากอาจจะเป็นคนก่อนหน้านั้นก็ได้แล้วแต่ว่า จะในความรู้สึกของคุณคุณจะรู้ว่าคนคนนี้เป็น คนเก่าประมาณไหน หรือไม่ก็โดดเด่นก็คือคนจากอดีตชาติมีเกณฑ์จะได้พบได้เจอ แต่รอบนี้คุณจะเป็นผู้เลือกแล้วคุณจะ รู้สึกว่าคุณรอได้คุณไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะค่ะ ก็ดูไปก่อนอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณดูมีความกังวลใจเนาะแล้วก็ไม่มั่นใจเลยก่อนหน้านี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้สึกกดดันรู้สึกเครียดมากๆด้วยอาจจะเป็น บ้านของเขาอาจจะไม่ชอบคุณหรือญาติพี่น้องของเขาอาจจะ รู้สึกว่าคุณไม่ดีพอหรือตัวคุณรู้สึกว่า มันอยากได้ความรักจริงๆไม่ใช่ความกดดันหรือการไม่มีตัวตนอะไรประมาณนั้นเหมือนคุณ ไม่รู้สึกถึงความรักที่เขาส่งถึง หรือไม่ก็มันมีอะไรที่มันกดดันคุณมากๆมันทำให้คุณไม่โอเคกับความรักครั้งนี้เพราะมันมีคำว่า ความในใจของคุณนะคะมันอยากจะหลุดพ้นอยากเป็นอิสระคุณโหยหา การรักตัวเองโหยหาการปลดปล่อย มันเหมือนจบสิ้นวิบากกรรมเนาะอะไรที่มันแย่ๆ toxic ผิดหวังหรือ ถูกหลอกให้รักก็ได้ในบางท่านเนาะมันเป็นเรื่องของการ ล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณน่ะหลอกให้รักแล้วก็ จากไปหรือ มามาหายหายอะไรประมาณนั้นมันเกิดข้อ หวาดระแวง ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้หลุดพ้นเนาะ judgment คือการหลุดพ้นการจบสิ้นการ จบแบบจบวิบากกรรมไปเลยก็ช่วงนี้คุณหันกลับมารักตัวเอง อิสระกลับมาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเหมือนคุณถูกปลดปล่อยเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของการกลับมาเอาใจใส่ดูแลตัวเอง กับ หัวใจตัวเองก็ได้กลับมาดูแลหัวใจ แล้วคุณก็เหมือน มันเป็น timing มันถึงเวลา เมื่อคุณได้ชดใช้วิบากกรรมมันถึงเวลาที่คุณจะกลับมารักตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอิสระแล้วคุณมีความสุข เหมือนกับว่าดวงของคุณน่ะ ในเรื่องของความรักคุณได้คิดได้แล้วก็ตกผลึกแล้วรู้สึกว่าการเป็นอิสระดีที่สุด เหมือนเพิ่งจะรู้อะไรประมาณนั้นเนาะ มันเป็นเรื่องของการปลดปล่อยเนาะตอนนี้คุณได้ปลดปล่อยตัวเองก้าวเข้าสู่ความสุข balance กับชีวิตของตัวเองถึงไม่มีใครคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะตอนนี้คุณแต่งกับงานเป็นช่วงที่งานเยอะงานหนักงาน เหนื่อย แล้วก็มันทำให้คุณได้ฉุกคิดเนาะเหมือน มันมีเหตุการณ์ที่เข้ามาเขย่าตัวของคุณให้คุณตื่นรู้หรือให้คุณ ตื่นตัวกลับมารักตัวเอง เพื่อปลดปล่อยความทุกข์ที่คุณแบกรับไว้ คุณก็แบกรับไว้นานเหมือนกันเนาะก็ถึงเวลาที่คุณจะเป็นตัวของตัวเองแล้วกลับมารักตัวเอง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นคุณจะได้เจอกับคนดีๆ เหมือนกับไพ่ขึ้นมาบอกว่าไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องใจร้อนช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะดีที่คนดีๆจะเข้ามา แต่คุณก็สามารถเลือกได้หรือคุยได้มันเป็นเรื่องของการใช้เวลาค่ะ คุณมีเสน่ห์คุณเลือกได้คุณไม่ต้องรีบร้อนเหมือนไพ่บอกไม่ต้องรีบร้อนเพราะถ้าช่วงนี้คุณยังจะรีบร้อนหรือคุณจะมีความรักก็อาจจะเป็นความรักที่มัน toxic เหมือนเดิมได้ เหมือนคุณ อยู่แบบนี้โสดสวยและรวยมากโสดหล่อแล้วก็รวยมากดีกว่าเนาะก็เป็นช่วงที่คุณจะ หันกลับมารักตัวเองทำให้ตัวเองสดใส เดี๋ยวมันจะมี timing หนึ่งที่คุณจะได้เจอกับคนดีๆเข้ามานะคะช่วงนี้ก็แต่งกับงานไปก่อนเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร คนมีคู่น่าจะเป็นเรื่องของการ ได้เคลียร์เนาะเคลียร์ปัญหาเคลียร์หัวใจอะไรที่มันเหนื่อยๆหนักๆเดี๋ยวมันจะทุเลาเดี๋ยวมันจะ เคลียร์กันได้ มันถึงเวลาที่คุณ เนี่ยได้พูดได้คุยได้เคลียร์อะไรที่เป็นปัญหา จะได้คุยกันถึงอนาคตหรือ อาจจะมี เรื่องการพูดคุยกันในด้านของการวางแผนการจัดการชีวิต ก็บางท่านอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่อาจจะได้เดินทางได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อน ได้ปลดปล่อยความรู้สึกบ้างดูช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆคู่ของคุณอาจจะ ดูจะหลงหัวปักหัวปั๊มหรือหลงคุณในช่วงนี้ก็ได้ มันเป็นเรื่องของการหันกลับมารัก กันนะคะ แล้วก็ อาจจะมีข้อถกเถียงกันหรือพูดคุยกันในบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความรักมันกลับมา ดีขึ้นได้ ถึงมันจะมีความรู้สึกหนักๆเหนื่อยๆอยู่บ้างแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นน่ะ ก็เหมือนอะไรที่มันแบบ เหมือนคุณจะ balance นะคะ balance ความสัมพันธ์ได้ดี อะไรที่มันแบบมองข้ามได้ก็ปิดหูปิดตาบ้าง <laughs> อะไรแบบนั้นเหมือนไม่ต้องรู้ซะทั้งหมดหรือไม่ต้องเอาทุกๆอย่างมาเพื่อทะเลาะกันก็ได้มองข้ามอะไรบางอย่างกันบ้างก็ได้ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกประมาณนั้นเนาะอะไรที่ไม่สมควร ที่จะ ทะเลาะหรือต้องพูดอะไรเงี้ยก็ต้องปิดหูปิดตาบ้างก็ดีอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เหมือนกับ จริงๆคุณรู้ทุกเรื่องอะแต่เราลองแบบทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบ้างยอมรับเหมือนกับปล่อยวางบ้างก็ดีอะไรประมาณนั้นนะคะชีวิตคู่จะได้ไม่มีเรื่องของการทะเลาะกันบ่อยๆอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลอีกบ้างคะ นักกลยุทธ์ CEO ว้าว มีเกณฑ์ที่คุณจะวางแผนหรือการเป็นผู้นำช่วงนี้คุณจะได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างด้วยการเป็นผู้นำ ชีวิตจะดูมีความสุขมากขึ้นการปล่อยจอยมากขึ้นแล้วก็ แรงปรารถนาช่วงนี้มีเสน่ห์ค่ะดาวพระศุกร์ให้ในเรื่องของเสน่ห์ให้ในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างกับการใช้ชีวิตแต่คุณจะประสบความสำเร็จเพราะ สิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณทุ่มเททำ หรือสิ่งที่คุณวางแผนมันสามารถที่จะเติบโตก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความพยายามความขยันมันมีเกณฑ์นะคะที่งานของคุณคุณจะ ทำงานมากกว่า7วัน <laughs> ถ้ามี8วันได้คุณจะทำงานทั้ง8วัน คุณจะวางแผนจัดการชีวิตได้ดีขึ้นแล้วก็งานของคุณจะโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ด้วยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คาดหวังแล้วก็ชีวิตที่จะมีความสุขมากขึ้นช่วงนี้เสน่ห์ของคุณดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของกิจการงานดูประสบความสำเร็จดีมากๆบางท่านก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ มีความสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณลงมือทำมาก่อนหน้านี้ด้วย คุณจะมีภาวะของการเป็นผู้นำสูงมากๆในช่วงนี้นะคะ ก็โดดเด่นในเรื่องของงานที่จะมีอะไรที่มันก้าวหน้ามากขึ้นหรือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลอีกบ้างคะ ปีจอความภักดีมีผู้อุปถัมภ์รับรู้ไวใส่ใจผู้อื่นเพื่อนที่ดี ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการตอบรับได้รับการ support เนาะช่วงนี้มีเสน่ห์ไปไหนใครๆก็รัก ไปไหนใครๆก็ตอบรับในด้านดี แล้วก็มีคนช่วยเหลือดีค่ะ ขี้เล่นไหวพริบดีแก้ปัญหาร่าเริงนักทดลองชอบสนุก เป็นไพ่ของการมีไหวพริบเนาะแล้วก็ช่วงนี้ ได้รับการ support ดีไปไหนมาไหนก็เหมือนกับได้รับความรักได้รับการ support ที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่คุณแก้ปัญหาได้รวดเร็วสมองปราดเปรื่องแล้วก็ ปักษาวายุภักษ์ อมตะล้ำค่าโดดเด่นเรียกเงินเรียกทอง เหมือนนกฟินิกซ์เนาะตายแล้วเกิดใหม่อะไรประมาณนั้นก็คือชีวิตที่มันจะ เริ่มก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ อะไรที่เป็นความทุกข์หรืออะไรที่มันเหนื่อยมันหนัก มันจบสิ้นนะคะ มันสิ้นสุดความ ทุกข์หรือวิบากกรรมพอนกฟินิกซ์เหมือนกันเลยก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลายดีนะคะนี่ไงการเปลี่ยนแปลงมา ก็หลุดพ้นแล้วเนาะหลุดพ้นจากวิบากกรรมดวงดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงเข้ามา แล้วก็พระแม่ธรณีขึ้นมา ธาตุดินมั่นคงรากฐานชนะมารดวงกำลังดีขึ้นจริงๆค่ะเหมือนพระแม่ธรณีมาเพื่อให้ความมั่นคงแล้วก็คุณจะมีในเรื่องของความหนักแน่นความมั่นคงความก้าวหน้า แล้วก็รากฐานของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นไม่ว่าคุณทำอะไรก่อนหน้านี้มาก็ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จมีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเติบโตความก้าวหน้าแล้วก็การเริ่มต้นเป็นพรเริ่มต้นจากองค์พระพิฆเนศเนาะ ก็ เป็นบางท่านอาจจะได้เริ่มกิจการใหม่โปรเจกต์ใหม่การ เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าการเติบโต แล้วก็ ชีวิตที่จะเป็นชีวิตใหม่สำหรับคุณ ชีวิตใหม่ไปสู่สิ่งใหม่สู่สิ่งที่ดีขึ้นหลุดออกจากปัญหาหลุดออกจากวิบากกรรม ดวงดีขึ้นมากๆค่ะแล้วก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนบางท่านอาจจะได้ที่ดินทรัพย์สินเพิ่มขึ้นก็ได้พระพรหมขึ้นมาสร้างสรรค์ความเบิกบานรอบรู้ชะตาชีวิตดวงดีขึ้นค่ะ ยังไงก็ดีขึ้นเพราะไพ่ขึ้นมาบอกถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่มันผิดพลาดหรือมันผิด หรือมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมมันได้หลุดพ้นแล้วชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่การได้รับสิ่งดีๆการได้รับการถูกอุปถัมภ์แล้วก็ เหมือนกับว่า อะไรที่คุณเคยไม่ได้รับคุณจะได้รับ อะไรที่มันเคยสูญเสียคุณจะได้กลับมา คุณจะ กลับมาลืมตาอ้าปากได้หรือจะพลิกฟื้นชีวิตของตัวเองกลับมาดีขึ้นได้ค่ะดวงดีขึ้นนะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการ คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ